สวัสดีวันจันทร์ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจใสๆ ให้ร่มเย็นเป็นสุข ไร้โรคภัย กายใจแข็งแรง มั่นคงความดี มั่งมีทรัพย์สิน เจริญรุ่งเรือง ให้บุญรักษา ให้พระคุ้มครอง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่าน เทอญ